มักก็กดไลก์ใช่กดแชร์ให้นำเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ ก็เฮ็ดห่อหุ้มหมกหน่อไม้เนาะครับ
ถ้าแกเอาใบตองไปตากเนาะครับสิหมกหน่อไม้ไปวัดมื้อเนาะครับบุญกฐินมื้อนี้เขาเจ้าก็แห่กันอยู่เนาะครับ
กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องขวัญ ใจพาลุยนะครับผม สวัสดีครับ
จั่งสิเตรียมเคียงหมกหน่อไม้เนาะครับผม มีหยังแหน่เฮ้ย
กำลังแกะหอมอยู่
หอม เพราะว่าหน่อไม้เราไปหามาแล้วเราก็ต้มไว้เนาะครับ อันนี้สาวแก่กำลังเตรียมเคียงสิหมกหน่อไม้เนาะครับผม เอาหน่อไม้โซนนะเฮ้ย อันที่เราไปหามามื้อนั้นครับบ้องมันเนี่ย ก็ว่าสิหมก ออกตลาดนำซั้นเดะครับ ฝีมือเมียผมนี่แซ่บ ของยายแก่นี่ เบ้อ บ่ธรรมดา แซ่บคักแซ่บแน่ เอามือกินดูดนิ้วโป้ตีนเนาะครับ จักสิแซ่บบ่แซ่บแหล้วพี่น้องเอ๋ย
เวอร์เวอร์
<laughs> เว้าขำขำเด้อพี่น้องอย่าซีเรียส
อุ๊ยอะไร
เคียงก็บ่มีหยังหลายดอกครับ
อะไร
ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะครับ
อะไรอะไร
หลังจากที่ซอยหมูให้ยายแก่แล้ว ยายแก่ก็ทุบหน่อไม้ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ คาอั่นซอยหมูเนาะครับ นี่ครับ แม่นบ่ยาย
จ้ะ
กลับมาแต่ร้านค้า เดี๋ยวสิมาอันนี้เบิ่งยายจะฟ้าวนั่นเด้อ ตอนห่อตอนคน รถสี่คนเลยบ่
โอ้เสื้อสียองแก่นางแล้วเสื้อสีมาซอยตองค่ะ
นี่แหละครับบ่มีหยังมากมายดอกครับ อีสาน อาหารอีสานบ้านเราเนาะครับ ก็เฮ็ดกินอาหารบ้านบ้านเรานี่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย วิถีอีสาน จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้อง คันบ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้จักสิถ่ายอิหยังให้เบิ่ง ค่อยจั่งสิได้ยอดผู้ติดตาม ค่อยสิได้ยอด อั่น วิว <laughs> เว้าตรงตรงส่ำนี้ล่ะ อย่าไปเสแสร้ง แต่ว่ายอดวิวขึ้นอยู่ ผมเฮ็ดคลิป อั่น วิจารณ์รัฐบาลนั่น โอ้ พี่น้องว่ามันคือผมเว้าบ่ เนาะ ประเทศไทยน่ะ ยายสาวแก่กำลังเอาน้ำมันยานางใส่เนาะครับ ถึงตอนการปรุงแล้วเนาะครับผม เราสิหมกแซ่บๆ มันๆ นัวๆ เนาะพี่น้อง
พี่นึงเอาผงชูรสใส่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนห่อเนาะครับ
เอาปลาร้า
ใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัวครับผมนี่ โปรโมตให้เพิ่นโลด คันบ่ใส่มันก็บ่แซ่บ บ้านใดบ่มีผงชูรสเชยแม่นบ่พี่น้อง ตั้งแต่ปลาแดกเขาเจ้าก็ต้มใส่เป็นตันแล้วเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้สาวแก่ห่อผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะครับ สาวแก่กำลังห่อนะครับพี่น้อง คลิปนี้ผมสิบ่ตัดบ่ต่ออิหยัง สิ่งที่ผมเว้าออกไปนั่น เว้าออกจากใจเด้อพี่น้องเอ้ย จักสิไปตัดไปต่ออิหยังล่ะครับ คนเราคันอยู่กับความเสแสร้งก็สิอยู่กับความเสแสร้งไปตลอด คนเราคันอยู่กับความจริง ลูกหลานก็มีความสุข สาวแก่กำลังห่ออยู่นะครับ แต่ว่าคันเว้าได้ผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยนำกับผู้ที่บ่ถูกใจผู้ที่บ่มักก็ได้เนาะครับ คนเราสิให้มันมักคือกันเบิดซุอย่างก็บ่มักก็บ่คือกันล่ะครับ คันมักคือกันมันก็สิได้เมียผู้เดียวกันหั้นติบนโลกโลกนี้ แม่นบ่พี่น้อง นี่ครับตอนขั้นตอนก็ได้แต่ว่าหมูหมูครึ่งหนึ่งหน่อไม้หน่อไม้สิน้อยน้อยน้อยกว่าหมูเด้อพี่น้องเบิ่งเอาโลด เรือนผมเฮ็ดกินนี่บ่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวตอนนึ่งสิถ่ายพี่น้องอีกเบิ่งอีกเนาะครับกับกับตอนสุกเนาะครับผม นี่ครับสาวเก๋กำลังเอาหม้อลงเนาะครับแล้วก็เปิดให้พี่น้องเบิ่งลืมถ่ายเมื่อกี้นี่พี่น้อง ประมาณจักหมกเฮ้ย
สิบสอง
สองหมกว่าซั่นครับหมกเพื่อพี่เพื่อน้องกินเท่านี้แหละครับ เอาสิเอาไปข้างเตาแก๊สบ่คือดอกพี่น้องข้างอันเตาฟืนนี่ล่ะมันค่อยหอม สาวเก๋ว่า มันควรยามมันขิวว่าซั่นสาวเก๋เลยว่าสิให้ไฟลุกก่อนค่อยจั่งสิเอาใส่เนาะพี่น้อง คันมันขิวมันก็บ่แซ่บเดะพี่น้องเอ้ยมันขึ้นไปเข้าใบตองเนาะ มื้อว่าสิพากันไปหามาอัดอีกเด้อพี่น้อง สาวแขชวนอยู่แต่ว่าผมขี้คร้าน เว้ากันตรงตรงเลยครับขี้คร้านขี้คร้านขึ้นภูนี่ เดี๋ยวหมกสุกแล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นหน้าตาแบบใดเนาะครับผม